วันนี้จะพามาดูขั้นตอนการทำแม่พิมพ์ยางซิลิโคนแบบครอบ จะทำยังไงไปดูกันค่ะ วัสดุอุปกรณ์มีอะไรบ้าง หนึ่ง ต้นแบบที่ด้านหลังเรียบ สอง ดินน้ำมัน สาม ยางซิลิโคนพร้อมตัวเร่งแข็ง สี่ ปูนปลาสเตอร์ ห้า น้ำเปล่า หก แก้วผสม เจ็ด ไม้สำหรับคน ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เอาดินน้ำมันเนี่ยมาแปะด้านหลังต้นแบบ เพื่อให้ยึดเกาะกับพื้น หลังจากนั้นนะคะ ก็เอาดินน้ำมันเนี่ยมาปั้นเป็นเส้นๆ และทำเป็นเขื่อนกั้น ให้ห่างจากต้นแบบประมาณ สองถึงสาม เซน ต่อไปนะคะ ก็เทยางซิลิโคนลงแก้วผสม หยดตัวเร่งแข็งลงไป จากนั้นคนให้เข้ากัน ไม่อย่างนั้นนะคะ ยางจะไม่แห้งพอเทชั้นแรกเสร็จแล้วนะคะ ให้ใช้ปั๊มลมเนี่ยเป่าไล่ฟองอากาศ แต่ว่าหากไม่มีปั๊มลมนะคะ ก็ให้ใช้หลอดกาแฟเป่าก็ได้ค่ะ ยางชั้นแรกนะคะ จะใช้เวลาแข็งตัวเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดว่าฝนตก หรือเราใส่ตัวเร่งที่น้อยเกินไปเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วันค่ะ เมื่อยางชั้นที่หนึ่งแห้งแล้วนะคะ ให้ผสมยางมากขึ้น เทซ้ำลงไปจนมีความหนา เทคนิคนี้นะคะ จะเหมาะกับงานขนาดเล็ก แต่ว่าหากเป็นงานขนาดใหญ่เนี่ยอาจจะต้องใช้เทคนิคผสมผ้าก๊อซมาช่วยเพื่อลดปริมาณยางซิลิโคนค่ะ จากนั้นนะคะเราก็รอจนยางชั้นที่สองเนี่ยแห้ง ก็ให้แกะดินน้ำมันออก แล้วก็กั้นเขื่อนใหม่ให้ห่างจากพิมพ์ยางประมาณ สองถึงสาม เซน หลังจากนั้นนะคะ ก็ผสมปูนปลาสเตอร์กับน้ำ คนให้เข้ากัน แล้วก็เททับลงบนพิมพ์ยาง เพื่อป้องกันไม่ให้ยางเนี่ยเสียรูปทรง จากนั้นนะคะก็ตกแต่งให้เรียบร้อย หล่อให้แห้ง แค่นี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ หากใครอยากเรียนรู้เทคนิคอื่นๆนะคะ ฝากกดติดตามเพจ Motmo สตูดิโอไว้ด้วยค่ะ